วันนี้ไม่มีงานว่างงานวันนี้ ว้าว อดตายแน่อย่างเงี้ย ไม่มีงานทั้งวันเลย เอ้ยเครื่องถอดยางซึมอีก ลมมันซึมตรงเนี้ยน้ำมันออกแต่ใช้งานได้อยู่ครับ เปลี่ยนละ ไม่มีงานว่างงานอยู่ ว้าว ว่างงานว่างงานวันนี้วันที่5ครับ5 เดือน กันยายนครับ ไม่มีงานว่างงานอยู่ กับข้าวมาแล้วครับข้าว ไปกับข้าวป่ายางครับ โอ้รถเยอะ กระบะมันยุบอยู่ตรงไหนวะ ปะไม่ได้ เอ้ยกระบะเขา เลิกยามปะอุ มีอะไรวันนี้ มีปลา นี่อะไรต้มจืดวะ
จืดพะแนงหมู
เอาต้มจืดกับพะแนงหมูครับ ปลากินไม่ได้แพ้น้ำมัน
โอ้ยกินอีกแน่เนื้อนี่
ฮะ
ปลาทอดไปเยอะเนี่ย
ผมกินไม่ได้มันแพ้น้ำมันไง
ยกขึ้นมาดิ
นั่นแหละผมปลาผมบอกไม่ค่อยมีใครเชื่อผม
กินข้าวกับปลา
หาว่าเรางั้นงี้ใช่ไหม เออ มันแพ้อะไม่รู้แพ้ไงนี่อะไร เออ อันนี้ได้อยู่ ถ้ากับข้าวแบบบ้านนอกบ้านนอกสมัยเก่าได้อยู่ ถ้าในเมืองแล้วจบเลย
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่เอานะ
ไม่ต้องกินหรอก
อันนี้แพ้ อันนี้ได้อยู่
อะไรแกงไก่นั่น
ไก่บ่โอ้ไก่ไม่เอา
ต้มขาหมูไหมล่ะ
ถ้าเอาขาหมูกันนั่นนะขาหมู
อืม
เอาขาหมูก็ต้มจืดครับสองอย่าง แค่นั้นแหละ โอ้มีตังอยู่นี่ ตังแรกวาน <laughs> หมดไป100แล้ว เอา
เงินทอนเหลือแค่นี้แหละนี่ วิ่งเต็มหน้าตักวันนี้ค่าไฟ
นี่ตังย่อยเนี่ย
นี่
มีตังย่อยไหมมีผ่อนไป
บิดมอไซค์ไปจ่ายค่าไฟ
สงสัยจะกินไอ้ปลาทอดแน่นอน
ครับ
กินไปหางเดียว
เอานั่นแหละยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยคอยอยู่เนี่ย
กินไปเลย
เช้ากินนิดเดียว โอ้ไม่มีงานวันนี้เงียบกริบครับ มีคนติดต่อขอซื้อรถอยู่เนี่ย
ไอ้
รถเก๋งแต่ไม่รู้เขาจะเอาเดี๋ยวดูกัน เขาถามว่าขายเท่าไหร่ ไอเรายกให้ไปฟรีๆแล้วยังไม่มีปัญญารักษา ผมให้ไปแล้วนะงวดนั้นนะรถเก๋ง คอยกับข้าวครับ เดี๋ยวไม่ได้ถ่าย YouTube เลยวันนี้ไม่มีอะไรถ่าย เยอะ
ใส่กินแน่นอนกินก็โดนทอดแน่นอน
อ้าวเป็นที่น้ำมันไงผมเคยบอกมีใคร
นั่นแหละเป็นน้ำมันอ่ะ
น้ำมันไก่นั่นไหนแป้งอ่ะ
มันไม่ย่อยมันก็อยู่เนี่ย
คือมันแต่ก่อนมันไม่มีผลอ่ะแต่พอตอนหลังเป็น มันไม่ได้ก็เป็นดื้อๆเลย
เปรี้ยวหรือว่าเปรี้ยวแล้วเนี่ย
กินมาก ไหนครับ 8166มีแต่คนรู้จักเมื่อกี้ให้ตีราคารถโอ้ เอางานแบบโหดๆมาให้ ไอ้งานง่ายๆไปร้านอื่นหมด เอาแต่งานยากๆมาให้เรา โอ้ได้แล้วกับข้าววันนี้ครับ สองถุง เดี๋ยวข้าวไปแล้วรอดตัวแล้ว ข้าวครับได้แล้ว 303ไม่มีงานครับวันนี้เงียบกริบ ว้าวยางก็ไม่ได้ปะ เอ้ย ข้าวมาแล้วครับ ข้าว ว่างงานวันนี้ว่างงาน คันนี้อยู่นี่นะครับ ไฟแนนซ์จะมายึดแล้วครับไปไม่รอด303โอ้ยังมีอาทิตย์อีกคันหนึ่งครับยังอยู่ อาทิตย์ วันนี้ว่างงานครับไม่มีงาน ลูกค้าหายไปไหนหมดไม่รู้ เบื่ออาทิตย์ครับสีดำ ซอยครับ มีใครหรือใครไม่รู้เต็มครับซอยทุกวัน เวียนายอยู่ โอ้จอด ช่างแอร์ปิดร้านไปไหนไม่รู้กินข้าวเปล่า โอ้โชคเสีย เอ้ยคัดซี ตัดคัดซีเป็นสี่เหลี่ยมอะมีสี่เหลี่ยม เนี่ยมีหนึ่งมีสอง มีสามหนึ่งสองสามสี่มีประมาณห้าเหลี่ยมครับที่ดัดคัดซีนะมีแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมาก เอาห้าเหลี่ยมมาประกบ เอาสี่เหลี่ยมห้าชิ้นมาประกบกันนะมีแค่นั้นแหละครับหลักการมันนะ ดัดคัดซีรถ จริงไม่ต้องไปดัดหรอกตัดแล้วก็เชื่อมใหม่เลยง่ายกว่าเยอะครับ ตัดออกแล้วก็สร้างใหม่ง่ายกว่าแต่ช่างรุ่นใหม่นะ ถ้าดัดมันยากที่ดัดไม่ออกแข็ง วันนี้ไม่มีงานกับว่างงาน ได้กับข้าวแล้วสองถุง ข้าว ช่วยชีวิตได้หน่อยหนึ่ง ว้าว โอ้คราด คราดคราดคราด ยาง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 อะไรครับอายุ ยาง ข้าว นี่มีข้าวสองถุงครับ นี่ต้มจืดวันนี้อร่อยอยู่กินได้ ต้มจืดอันนี้ สองถุงถุงละ30สองถุง60 บาทครับ กินได้อันนี้ต้มหมูครับอันนี้อะไรหมูเขาเรียกอะไรหมูไม่รู้หมูอะไรเอ้ยขาหมู ต้มขาหมูครับ ว้าวเดี๋ยวหาจานมาใส่ก่อน ข้าวเปล่าถุงหนึ่ง เฮ้ยข้าวเปล่าไม่เอาข้าวเรามีหุงอยู่ ข้าวกับข้าว ข้าวเปล่าไว้อยู่ครับ น้อยก็มีข้าวกินนะครับ ข้าวเปล่ากับข้าวรอดตัวแล้ว อันนี้ไว้ ตัดไอ้นี่ครับ แกะยากตัดแม่งเลย เอาถ้วยมาก่อน ถ้วยอันหนึ่ง เอาขึ้นแล้วครับ เอา ต้มขาหมูเล่นสองถุงเลยดีกว่างานนี้ แค่นี้ก็รอดแล้วครับมื้อหนึ่งเย็น นี่ข้าวกลางวันนี่ไม่ได้กินข้าวกลางวันครับ เดี๋ยวควบสองมื้อเลยครับ กลางวันกับเย็น ข้าวมาแล้วครับ